สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเซลล์กระปุกออกง่ายได้ชัวร์ที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวนสิงหะไทยรากันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะพามาชมกับรถครอบครัว 7 ที่นั่ง รุ่นท็อปและเป็นรุ่นขายดี ยอดนิยมใช้งานนะคะ เป็นแบรนด์ตลาดกันอีกด้วยค่ะสำหรับตัว TOYOTA FORTUNER หน้าแชมป์วันนี้ทำไมถึงพามาดู 2 คันนะเราจะพามาชมสำหรับรุ่นท็อปขับ 2 กับรุ่นท็อปขับ 4 ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับตัวรถเนี่ยนะคะก็คือตัว TOYOTA FORTUNER หน้าแชมป์ปี 2011 ทั้งคู่เลยนะคะ อย่างคันนี้นะคะนั่นก็คือรุ่น 3.0V นะคะแล้วก็คันนี้ได้เป็นระบบเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อ ส่วนคันสีบรอนซ์ทองอ่อนนี้นะคะ ไว้สำหรับพร้อมลุยพร้อมใช้งาน ตัวนี้ก็จะเป็นระบบเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น 3.0V ทั้งคู่เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ขับ 4 กันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับตัวนี้นะคะนั่นก็คือสีบรอนซ์ทองอ่อนนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานมากๆนะคะอันนี้เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ 528,000 บาทเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับตัวรุ่นท็อปเนี่ยนะคะ ก็เป็นนี่เลยนะคะเขาจะมีที่ฉีดล้างโคมไฟหน้ามาให้ จะสังเกตได้ว่าขับ 2 ไม่มี เพราะว่าเขามีมาให้แต่เฉพาะรุ่นขับ 4 นะคะ อันนี้เป็นตัวไฟแบบเลนโปรเจคเตอร์ด้วยนะคุณผู้ชม แล้วก็เจ้าของเดิมก็มีการติดตั้งเป็นตัวกรอบโครเมียมทางด้านชุดไฟหน้ามานะคะ พอติดตั้งเข้าไปปุ๊บก็จะเห็นได้ว่ามันรับกับตัวกระจังหน้าอย่างดีเลย เพราะว่ากระจังหน้าคันนี้เขาจะเน้นเป็นดีไซน์แบบโครเมียมใหญ่ๆเลยนะคะด้านล่างกันชนนะคะคันนี้สภาพสีสวยเรียบเนียนเสมอกันรอบคันมากๆ ไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนหรือว่ารอยอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะ ฝากระโปรงด้านบนนะคะอันนี้เดิมๆบางๆมานะคะคุณผู้ชมคะไม่มีร่องรอยของการบุบการชนมา แล้วก็ได้เป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ช่องดักลมด้วยนะคะนี่ก็จะมีเป็นตัวกระจกมองมุมอับทั้งคู่เลยนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาจะเน้นเป็นดีไซน์แบบล้อเดิมๆนะคะ ตัวนี้ก็เป็นซีรีส์ยางนะคะ standard เดิมโรงงานนั่นก็คืออยู่ที่ขอบ 17 นิ้ว ตัวล้อเนี่ยเป็นดีไซน์แบบก้านคู่นะคะ สภาพสวยแบบนี้ทั้ง 4 ล้อกันเลย แล้วก็มาพร้อมราวบันไดนะคะ ขึ้นลงได้แบบสะดวกสบายมากๆนะคะ ตัวสีของเขาเนี่ยคุณผู้ชมสีจะสังเกตได้ว่ามันจะเสมอแล้วก็เนียนกริบไม่มีร่องรอยบุบไม่มีร่องรอยชนใดๆเลยนะคะนี่จะเป็นดีไซน์แบบโครเมียมด้วยนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะตัวท็อปเขาจะมีราวหลังคามาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังคาสีสวยๆแห้งๆเดิมๆนะคะ ไม่เคยสาดสีหรือว่าทำสีมาใหม่ ภายในของตัวรถนะคะ จะได้เป็นโทนสีเบจค่ะคุณผู้ชมค่ะ ภายในก็คือแบบดูสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นกระจกไฟฟ้าแบบรอบคันสำหรับตัวซอกตัวสีคันนี้นะคะ เป็นซอกสีแห้งเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะส่วนภายในของตัวคอนโซลคันนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นคอนโซลนะคะ ที่เดิมๆมาจากโรงงาน มีแอร์แบ็กมาให้คู่หน้านะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็จะสังเกตได้ว่าสภาพของเขาเนี่ยคือเนียนสวยมากๆนะคะตรงกลางนี้เนี่ยก็ยังได้เป็นเครื่องเล่นหน้าจอทัชสกรีนตัวนี้มีดูหนังฟังเพลงบลูทูธแล้วก็ได้กล้องถอยหลังด้วยนะคะเป็นแบบออปชั่นเดิมจากโรงงานสำหรับตัวท็อปเลยนะระบบแอร์ก็เป็นแอร์แบบออโต้ส่วนเกียร์เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็จะมีเกียร์เพิ่มเข้ามา2เกียร์ด้วยกันอย่างตัวนี้คือเกียร์ออโต้นะคะส่วนอันนี้ก็คือเกียร์ 4 wheel drive นั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับภายในนะคะตัวเบาะคันนี้สภาพสวยนะเป็นเบาะหนังสีเบจกันมาเลยนะคะคุณผู้ชมคะด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นตัวออปชั่นสเปคชุดแต่งเดิมจากโรงงานทั้งหมดสปอยเลอร์เดิมไฟเบรกดวงที่3สวยๆนะคะแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยไม่มีร่องรอยแตกใดๆนะคะกันชนด้านล่างสีสวยเนียนกริบมากๆกล้องถอยหลังเดิมจากโรงงานก็ยังอยู่ตรงนี้นะคะคุณผู้ชมคะสำหรับภายในนะคะของตัวรถคันนี้เบาะ3แถวตอนนั่งกันได้สะดวกสบายทางบ้านนั่งกันได้ 6-7 ท่านนะคะมีแอร์ราวมาให้ทั้ง3แถวตอนด้วยแล้วก็ร่องรอยจากการใช้งานคันนี้บอกเลยว่าเดิมจากโรงงานสุดๆเลยนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะฝั่งคนขับเนี่ยจะเป็นแหล่งรวมออปชั่นต่างๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับฝั่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะก็คือเป็นกระจกไฟฟ้ารอบคันแบบออโต้ฝั่งคนขับมีเซ็นทรัลล็อกมาให้ด้วยนะคะแล้วก็เป็นตัวที่ฉีดหลังโคมไฟหน้าพวงมาลัยนะคะตัวนี้จะเป็น cruise control มี multifunction มาให้ด้วยแล้วก็เลขไมล์ของเขาเนี่ยเขาก็วิ่งไปแค่ 254,000 กิโลเท่านั้นเองเบาะฝั่งนี้ก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะซึ่งคันนี้เนี่ยนะคะราคาโปรโมชั่นเหลือแค่ 528,000 บาทเท่านั้นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพามาชมนะตัวท็อปกันอีกคันเลยสำหรับคันนี้นะคะนั่นก็คือ TOYOTA FORTUNER นะคะเป็นสีขาวมุกสภาพสวยๆเลยนะคะคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งตัว TRD กันแบบรอบคันจัดเต็มนะคะทั้งระบบเลยนะคะทั้งล้อเอ่ยชุดกันชนสเกิร์ตด้านหน้าด้านหลังนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็รวมไปจนถึงสปอยเลอร์ด้วยตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือรุ่น 3.0V ขับเคลื่อน2ล้อนะคะคันนี้บอกเลยว่าจัดองค์ทรงเครื่องมาให้เรียบร้อยแล้วฝากระโปรงหน้าได้เป็นแบบโช้คอัพนะคะคุณผู้ชมค่ะเปิดปิดง่ายๆเลยนะตัวนี้ก็จะเป็นไฟหน้าเดิมไม่มีร่องรอยแตกร้าวมาพร้อมเลนส์โปรเจคเตอร์และคันนี้เลขไมล์เขาวิ่งไปน้อยมากๆเลยนะแค่ 101,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะกันชนด้านล่างเนี่ยคุณผู้ชมพอมาเสริมสเกิร์ตโอ้ชุดแต่งก็อย่างสวยงามกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในส่วนของคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับล้อดีไซน์ TRD Sportivo ที่เป็นซีรีส์ยางขอบ 18 นิ้วเมื่อกี้นี้พาดูตัวเติมโรงงานเนี่ยจะเป็น 17 แต่พอมาเป็นชุดแต่งสปอร์ตมากยิ่งขึ้นก็เป็นขอบ 18 นั่นเองนะคะสำหรับตัวรถเนี่ยสีสวยเนียนกันรอบคันเลยนะคุณผู้ชมคะด้านในของคันนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากคันที่แล้วมากนักนะคะออปชันเนี่ยเขาจะคล้ายคลึงกันเลยนะคะคุณผู้ชมคะเพียงแต่ว่านะคะตัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน2ล้อแบบนี้นะคะก็คือจะมีเกียร์เดียวเลยจะไม่มีเกียร์ four ละนะคะภายในเนี่ยคุณผู้ชม สะอาดสะอ้านคือซื้อไปเหมือนได้รถป้ายแดงนะคะ เหมือนได้รถแบบว่าสภาพป้ายแดงในราคามือสองกันเลยทีเดียว ตัวนี้เนี่ยนะคะ ชุดแต่งสปอยเลอร์ด้านท้าย TRD Sportivo สวยๆนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านล่างนะคะ ก็คือเป็น TRD Sportivo เช่นเดียวกัน นะคะ ตัวนี้ภายในเป็นยังไงบ้างเอาพาเปิดชมกันสักหน่อยหนึ่งนะคะ ภายในคันนี้เนี่ยสภาพสวยไม่แพ้กันเลยนะคะ แอร์ราวทั้ง 3 แถวตอนด้วย แล้วก็ร่องรอยจากการใช้งานจะบอกว่าน้อยมากๆคุณผู้ชมคะนี่เลยคันนี้นะคะ ก็ยังเป็นในส่วนของหัวน็อตเดิมๆด้านท้ายเดิมไม่เคยเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ สภาพเนี่ยคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าโอ้โหใกล้เคียงป้ายแดงสุดๆ ก็ต้องคันนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของภายในออปชันนะคะของรุ่นท็อปขับ 2 ก็จะประมาณนี้ กระจกไฟฟ้า เบาะไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แล้วก็มี cruise control พวงมาลัย multifunction เหมือนกันเลยนะคะเลขไมล์ก็วิ่งไปแค่ 101,000 กิโลสำหรับคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมขาราคาโปรโมชั่นพิเศษนะ เหลือเพียงแค่ 558,000 บาทเท่านั้นเอง ใครที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวขับ 2 หรือขับ 4 ก็สามารถติดต่อกระปุกเข้ามาได้ที่ 098 980 7503 กันเลยนะคะ คลิปนี้เนี่ยนะคะเซลกระปุกต้องขอตัวลากันไปก่อนเลย ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งกันไปด้วย จะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่มารีวิวทุกวันแบบนี้กันอีก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ